สวัสดีครับผมนายสมพรโคสินทร์ชื่อเล่นชื่อแซด ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนหนองพลับวิทยา เรียนสาขาศิลปศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับ จริงๆเนี่ยคือต้องเท้าความไปตอนประถมกันครับ คือผมเนี่ยมีพี่น้องเยอะครับมีพี่น้องเยอะแล้วทีนี้ ด้วยความที่พ่อเนี่ย เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตแล้วทีนี้ ที่บ้านก็ค่อนข้างยากจนนะครับ พี่น้องทั้งหมดเนี่ยมี9คนครับทีนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่2ที่กำลังจะจบป.6 ซึ่งทีแรกก็คิดว่าจะออกไปทำงานแล้ว แต่ว่า เป็นความโชคดีนะครับก็คือมีทุนเข้ามานะครับทุนที่นี้ก็คือเป็นทุนของสมเด็จพระเทพนะครับทุนตรงนี้นะครับก็ จะมอบให้กับเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็เด็กที่มีฐานะค่อนข้างยากจนนะครับที่เข้าข่ายของเขา10ประการนะครับซึ่งผมก็ไปตรงกับตรงนั้นพอดีแล้วก็ มีผลการเรียนที่ค่อนข้างดีนะครับก็เลยครูที่โรงเรียนก็เลยให้ ไปสอบชิงทีนี้พอไปสอบชิงทุนได้ปุ๊บ ผมก็เข้าเรียนมัธยมนะครับ แล้วในมัธยมเนี่ยผมรู้สึก ว่าผมเนี่ยเริ่มชอบศิลปะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รู้ตัวเองว่าจะต้องไปทางไหนต่อนะครับก็เกิดเป็นการวางแผน ในระหว่างที่เรียนมัธยมนะครับใช้ทุนนี้เรียนต่อในระดับมหาลัยโดยการเข้าไปในสาขาศิลปศึกษาเพราะว่าคิดว่าเป็นทางเดียวที่ตัวเองจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลที่สุดซึ่งในจิตลึกๆของตัวเองนะครับด้วยความที่เป็นเด็กในถิ่นทุรกันดารนะครับก็รู้สึกว่าความรู้เนี่ยมันมีค่ากับเรามากๆนะครับโดยที่มองย้อนกลับไปแล้วนะครับเด็กๆเหล่านั้นเขาควรจะได้รับโอกาสนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะสามารถกลับไปพัฒนาถิ่นกันดารเหล่านั้นให้เด็กๆมีความรู้มีความสามารถนะครับจึงตัดสินใจเรียนครูศิลปะนะครับ ทีนี้พอเข้าเรียนมหาลัยนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทางสาขาและอาจารย์และเพื่อนๆรุ่นพี่ในสาขาครับ จริงๆผมประทับใจมากเกี่ยวกับสาขาศิลปะศึกษาที่ผมได้เข้าไปศึกษานะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับท่านให้ความรู้ ความสามารถที่ท่านมีนะครับท่านมอบให้หมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมประทับใจมากๆคือ นอกเหนือจากความรู้ที่ท่านให้มานะครับก็จะมีเรื่องการใช้ชีวิตแล้วการให้ความช่วยเหลือ กับเด็กๆ ที่เข้าไปศึกษานะครับอย่างใกล้ชิดดูแลสนิทเหมือนพ่อแม่อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ทำไมผมถึงรู้สึกภูมิใจตรงนี้หรือรู้สึกว่ามันดีสำหรับผมมากๆก็คือ มีอยู่ เป็น2ช่วงเลยก็ว่าได้นะครับที่ว่าผมตัดสินใจจะออกเนื่องจากว่าที่บ้านไม่ค่อยมีนะครับตัดสินใจออกมาทำงานนะครับแต่อาจารย์ก็เรียกกลับมา แล้วก็มอบทุนให้นะครับมอบทุนให้เสริมหรือเป็นการให้ยืมนะครับเพราะระหว่างนั้นทุนของผมมาค่อนข้างช้านะครับแล้วบางทีในส่วนนั้นผมก็ ไม่พอนะครับไม่พอใช้แต่ทีนี้สิ่งที่ได้รับจากอาจารย์ก็คือ อาจารย์เอาเงินส่วนกลางของสาขา มาช่วยเหลือ ข้างต้นก่อนเพื่อให้ผมไปต่อได้ในระดับที่สูงขึ้นนะครับอยู่กันเหมือนครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน แล้วก็เป็นทั้งอาจารย์ในเวลาเดียวกันครับ ภาระหน้าที่ที่ผมได้รับมอบหมายใน โรงเรียนนะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับตอนนี้ผมเป็นที่ปรึกษาของม.6/3 นะครับแล้วก็มีการยืนเวรตอนเช้านะครับผมก็จะยืนวันพฤหัสนะครับ แล้วหลักๆเลยนะครับตอนนี้หน้าที่หลักๆของผมที่เป็นหน้าที่ที่รู้สึกว่า ยิ่งใหญ่นะครับก็เป็นเรื่องของอาคารสถานที่นะครับอาคารสถานที่ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบภายในของโรงเรียนทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาคารไม่ว่าจะเป็นอะไรเสียหายครับก็จะต้องดูแลซ่อมแซม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือการจัดสวนนะครับเนื่องจากโรงเรียนนะครับยังไม่มีครูเกษตรนะครับที่จะมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสวนหรือการดูแลพืชต้นไม้นะครับพวกนี้ผมก็เป็นคนเข้าไปดูแลนะครับแล้วก็มีน้องๆใน กลุ่มบริหารงานทั่วไปนะครับก็มาช่วยเหลือนะครับแล้วก็จะมีเด็กๆที่สอนให้เขาช่วยจัดสวนขนต้นไม้นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับ ในความคิดนะฮะก็คิดว่าคงจะได้แต่ความรู้นะครับได้ความรู้ในการมาสอนเด็กๆนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่สิ่งที่ได้มานะครับคือการใช้ชีวิตนะครับใช้ชีวิตในสังคมภายนอกนะครับสาขานี้สอนการใช้ชีวิตดีมากๆนะครับ แล้วความรู้ของผมแต่เดิมเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ สิ่งที่ผมได้กลับมาก็คือผมได้ผสมอิฐ ผสมปูน ได้ออกสื่อสังคมได้ออกไปพัฒนาสังคมไปช่วยเหลือถิ่นทุรกันดารนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งไม่มีในสาขา ไม่มีในหลักสูตรนะครับทางสาขานะครับก็ได้พานักศึกษานะครับไปทำกิจกรรมตามค่ายต่างๆนะครับซึ่งเหล่านี้นะครับเป็นประโยชน์กับนักศึกษาหรือคนที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับ แล้วสาขานี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งได้ทั้งความรู้ได้ทั้งการใช้ชีวิต ได้ทั้งการเข้าสังคมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจนะครับจิตใจนี่เข้มแข็งเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สอนได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้น้องๆนะครับ มาเรียนในสาขาศิลปศึกษามหาลัยราชภัฏเพชรบุรีของเรานะครับ ซึ่งจะได้ทั้งความรู้นะครับ ความสามารถการเข้าสังคมนะครับ การใช้ชีวิตนะครับ รับรองว่ามาเรียนมหาลัยนี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ